หน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้ก็ปัญหาที่ประชาชนร้องเรียนมาเยอะ แล้วก็เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมานานนะคือเรื่องมอเตอร์ไซค์ขับบนทางเท้า ทีนี้ที่ผ่านมาเราใช้วิธีเทศกิจไปยืนจับ ซึ่งมันก็จะทำมันก็ได้แหละแต่มันเปลืองทั้งกำลังคน มีการกระทบขัดแย้งกันรวมทั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องความโปร่งใส นี้เราก็ลองใช้เทคโนโลยีกล้อง ซี ซี ที วี บวกโปรแกรมที่อาจจะเรียกว่า เอ ไอ ก็ได้ ใช้วิธีอ่านทะเบียนรถเอา ซึ่งเราก็ได้ทดสอบมาหลายเดือนละจริงแล้วเริ่มตั้งแต่ที่เราทำกล้องที่บัตรเลือกตั้งก็แนวเดียวกันก็เอากล้องเนี่ยจับลงทางเท้าแล้วก็ตีเส้นว่าตรงไหนเป็นจุดที่เราจะสนใจ แล้วพอมีรถผ่านมาปุ๊บก็สามารถอ่านทะเบียนรถแล้วก็เป็น record ได้ จากนั้นเนี่ยมันก็สามารถเอาข้อมูลนี้แหละไปดำเนินการปรับผู้ที่ทำผิด ซึ่งเรามีการเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมขนส่งทางบกมันก็จะรู้เลยว่า รถทะเบียนมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของใครที่อยู่ที่ไหน แล้วก็ส่งปรับ ซึ่งนี้เราปรับอัตราเราปรับก็ค่อนข้างสูงนะ สองพัน บาทต่อราย ซึ่งสูงกว่าพรบจราจรอีก แล้วก็ที่ผ่านมาเราลองทดสอบไป ห้า จุด ก็มีบางจุดซึ่งมีการผิดเนี่ยเป็น สองพัน คันต่อวันเลยอ่ะ เช่นส่งแถวสวนใหญ่อุทิศ แล้วก็มีหลายจุด เพราะว่านี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ เป็นคล้ายๆกับเป็นกรอบที่ทำให้พฤติกรรมปรับปรุงพฤติกรรมของคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ให้ดีขึ้น เพราะว่ามันสามารถตรวจได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็ไม่ต้องมีคนมายืนเฝ้า แล้วสุดท้ายก็จะมี record แล้วก็สามารถสรุปด้วยว่าเป็นใคร เช่นเป็นประชาชนธรรมดา เป็นวินมอเตอร์ไซค์ไหม วินมอเตอร์ไซค์ปุ๊บ ถ้าเรารู้เป็นวินมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อวิน เราเช็คทะเบียนก็จะรู้ว่าอยู่วินไหน ก็ตามไปตรวจได้ หรือว่าก็จะรู้เลยว่าเป็น พวกไรเดอร์ใคร จะเป็น Grab เป็น Lalamove เป็น Panda Express เพราะว่าจริงแล้วพวกนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ในนามของบริษัทนะ นั้นถ้าเกิดมีการทำผิดกฎหมายก็เป็นหน้าที่เราต้องแจ้งให้บริษัททราบว่าคนของคุณมีการทำผิดกฎหมาย ส่วนมาตรการเขาจะดำเนินการยังไงก็เรื่องของเขาเอง แต่ว่าก็เป็นข้อมูลที่เราคิดว่าก็สำคัญถูกไหมแล้วก็ข้อมูลนี้ถ้าเกิดเราติดตั้งเราก็มีนโยบายที่จะเพิ่มกล้องพวกนี้ประมาณ หนึ่งร้อย จุดทั่วกรุงเทพมหานคร บางจุดก็เอากล้องเดิม บางจุดต้องมีการติดตั้งกล้องใหม่ แล้วก็แล้วก็จะมีในส่วนของที่ไปอ่านข้อมูลบนผิวจราจรด้วย เช่นการจอดคร่อมทางม้าลาย การจอดผิดที่ ซึ่งโปรแกรมมันสามารถตั้งได้เลยว่าจอดตรงนี้กี่โมงถึงกี่โมง จะให้ส่งสัญญาณออกมา เพราะกล้องมันฉลาดอยู่แล้วไม่ยากเลย ตั้งแต่นี้เราจะคนไปไล่จับ เอาตำรวจไปไปไล่ล็อกล้อเนี่ย เราก็สามารถเอาโปรแกรมตรงนี้ มันก็มีสอง track track หนึ่งพอมีคนมาจอดก็เตือนมาได้เลยในไลน์กลุ่ม ซึ่งมีตำรวจในไลน์กลุ่มด้วยว่าตรงนี้มีที่ห้ามจอดละ ก็สามารถไปดำเนินการไล่หรือว่ายกออกหรืออะไรเงี้ย เพื่อให้ไม่เกิดเป็นจุดฝืด ทางการก็จะบันทึกคนนี้ว่าทำผิดกฎหมายอยู่ ก็สามารถจะไปใน track ของการปรับได้ ทำให้นี่คือสิ่งที่จะช่วย และผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีเป็นตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเมือง เหมือนที่เราทำมาแล้วหลายกรณีนะ เช่นเรื่อง Traffy Fondue เรื่อง Open Data นะ เรื่อง ทีวีที่มาจับเรื่องการเลือกตั้ง แล้วก็จะช่วยให้ ปรับทั้งแง่พฤติกรรมแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆได้เพราะในใน step ต่อไปเนี่ยพอเราติดร้อยจุดแล้วเนี่ยเราคงมีการคุยกับขนส่งทางบกให้เข้มข้นมากขึ้นเพราะปัจจุบันเนี่ยที่เรื่องไม่ต่อทะเบียนเนี่ยมันจะเน้นเรื่องพรบการจราจร ทางตำรวจแต่พรบความสะอาดเนี่ยเรายังไม่ได้คุยแต่ก็เชื่อว่าเราได้จะคุยได้เพราะว่าการเก็บภาษีเนี่ยมันเป็นภาษีของท้องถิ่น นั้นถ้าเกิดคนที่ทำผิดกฎหมายเรื่องความสะอาดเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้มาขับรถอยู่ในกรุงเทพหรอก นั้นเราก็ไม่อยากให้มาต่อทะเบียนให้คนเหล่านี้เพราะว่าเขาเป็นอันตรายกับกับคนอื่นนะเดี๋ยวต้องคุยกับคนตรงตำรวจว่าจะไปบังคับใช้ เรื่องไม่ต่อทะเบียนอย่างไรคนที่ไม่ยอมมาชำระค่าปรับอย่างหนึ่งก็จะเอาเทคโนโลยีนี้ไปขยายผลในการดูแลเรื่องการจราจรเช่นการปรับเรื่องสัญญาณไฟจราจรให้สอดคล้องกับความต้องการ นั้นมันกล้องมันสามารถรู้เลยว่าถนนสี่แยกนี้ตรงนี้รถเยอะกว่าถึงเวลาต้องปล่อยละไอ้ตรงนี้รถน้อยเพราะปัจจุบันเนี่ยหลายแยกเรายังใช้เป็นแมนนวลหรือใช้ตั้งเวลาเช่นทางตรงให้สองนาทีทางขวางให้หนึ่งนาทีซึ่งบางครั้งเนี่ยปริมาณรถมันแล้วแต่กิจกรรมมันจะเปลี่ยนไปแต่ละชั่วโมงแต่ละนาทีเลยด้วยซ้ำเมื่อเอามากล้องนี้มาจับเป็นก็เรียกเป็นเป็น เรียกอะไรนะ adaptive
Adaptive
adaptive คือปรับตามความต้องการเนี่ยก็ทำให้เราบริหารจัดการผิวถนนได้ดีขึ้นมันหลายครั้งเลยพวกเราจะบอกว่าอู้ทำไมไม่ปล่อยทีว่าไฟแดงนานไอ้ทางนู้นไม่มีรถเลยปล่อยอยู่ได้ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งเป็นเวลาไว้ถูกไหมแต่เราสามารถตั้งตาม demand ความต้องการได้ก็ทำให้เราใช้พื้นผิวถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมว่าก็ปีนี้เป็นปีที่เราจะลุยเรื่องปรับปรุงเรื่องจราจรแต่อย่างที่บอกว่าเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวถูกไหมว่าจราจรเราทำไฟให้ก็จริงแต่จราจรเป็นคนกด การบังคับปรับต่างๆหลายอย่างหลายอย่างก็ขึ้นกับขนส่งทางบก รถไฟฟ้าก็มีผลการก่อสร้างแต่มันจริงแล้วเรื่องแก้ปัญหาจราจรก็คงต้องเป็นปัญหาที่ต้องหารือกับรัฐบาลใหม่อย่างเข้มข้นด้วยแต่เราก็ได้เตรียม เตรียม solution เตรียมคำตอบไว้เหมือนกันแล้ว
เรื่องของเรื่องของไฟจราจรนะคะ อันนี้เราจะไปสักทั้งหมดประมาณกี่แยกคะที่เราจะเอามาทำ
ตำรวจมีห้าร้อยแยกใช่ไหม
ห้าสามเจ็ดครับ
ห้าสามห้าร้อยสามสิบเจ็ดแยกแล้วทุกแยกเนี่ยตามหลักก็คือมีตำรวจจราจรประจำไงแต่บางครั้งตำรวจก็ไม่ได้อยู่เพราะตำรวจท่านก็มีภารกิจเยอะบางครั้งก็ใช้วิธีตั้งเวลาเอาเรามีอยู่เจ็ดสิบแยกซึ่งเราใช้ adaptive อยู่แล้วแต่จะเป็นแยกเล็กๆที่อยู่
รอบนอก
รอบนอกแต่ถ้าเราสามารถทำ adaptive กับเป็นเครือข่ายได้ที่ตอนนี้เราทำพหลโยธินอยู่เป็นต้นแบบทดลองของมันคือว่าเอาไฟแดงสักสิบพวงมั้งต่อเนื่องกันเนี่ยมาเข้าเป็นลูปเดียวกันแล้วมีติดตั้งตัววัดสัญญาณไอ้ปริมาณรถแล้วก็ปล่อยสัญญาณให้มันสอดคล้องกันนี่ทำอยู่แต่คิดว่าน่าจะขยายผลได้ไม่ยากครับ
ทดลองครับผม
อาจารย์อย่างเรื่องของค่าปรับอะค่ะเสร็จแล้วเส้นทางไปไหนต่อคะส่วนของค่าปรับ
ค่าปรับอยู่แล้วก็คือเข้าเข้ากทมใช่ไหม เออถ้าเกิดเป็นพลความสะอาดก็เข้ากทมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใช้กล้องนี่ไม่มีรางวัลนำจับเพราะว่าถือว่าคนไม่ได้จับ แต่ถ้าเกิดอย่างประชาชนนะประชาชนถ่ายรูปส่งแท็ฟฟี่ฟองดูมาแล้วเราเกิดจับปรับได้ได้เงินจริงประชาชนก็ได้ค่านำจับครึ่งหนึ่งนะ
หมายถึงว่าตัวที่ใช้ เอ ไอ อันเนี้ยนะคะที่ไปปรับบนทางเท้าอะค่ะ
ครับ
พอเสียค่าปรับเสร็จแล้วก็คือ
กทมก็ได้ อันนี้ไม่มีไม่มีส่วนแบ่งว่าว่าถือว่าไม่ได้มีใครเป็นผู้จับก็ดีเลยอีกนะก็ช่วยประหยัดเงินด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องลงทุนจับได้มากแถมไม่ต้องแบ่งส่วนแบ่งด้วยก็น่าจะน่าจะดีกับกทมด้วยนะ
เพื่อจะเอาเงินไปทำอะไรต่อได้ต่อยอดกันได้อีก
ใช่แต่ว่าจริงแล้วเราของเราไม่ได้ earmark ผมก็คิดว่าเงินเข้ามาก็เป็นรายได้กทมไปแล้วถ้าเกิดจะใช้อะไรก็ต้องไปจัดสรรจากงบประมาณเอาเพราะเราไม่ได้บอกว่าเงินที่จะปรับเอามาปรับปรุงเรื่องนี้เราไม่ได้ระบุอย่างนั้นไม่เหมือนไอ้ภาษีบาปนะ ไม่เหมือนสสแต่ว่าก็ต้องเข้ากองกลางแล้วเดี๋ยวเราไปจัดสรรเงินมาแต่ว่าอย่างที่บอกไงไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะแยะเลยเนาะมันใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนั่นเห็นว่าที่ผ่านมาเราพยายามปรับปรุงทรัพยากรที่มีอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มความฉลาดให้มัน นะก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากแล้วทำได้เร็วนะอย่างกล้องที่มีอยู่ก็เอากล้องเดิมมาปรับมุม แล้วก็ลิงก์เข้ามาสัญญาณเข้ามาแล้วก็ติดตั้งซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ก็มีคนช่วยเขียนให้ก็ไม่ได้แบบต้องไปลงทุนอะไรมากมาย
ค่ะพอเห็นเรื่องของ
ครับ
เอ ไอ เข้ามาอาจารย์บอกว่ามันต้องดูเรื่องลักษณะกายภาพโครงสร้างต่างๆด้วยใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์ย้ำเรื่องนี้ด้วย
ใช่ก็คือว่ายกตัวอย่างที่ตัวอย่างที่เนี่ยเออต้องถามคือมันง่ายที่เราบอกว่าคนทำผิด สองพัน คนแต่มันต้องถามด้วยว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงต้องมาสวนบนฟุตบาทกายภาพเราไม่ดีหรือเปล่าเราไปปิดทางกลับรถให้เขาหรือเปล่าประชาชนเดือดร้อนตรงไหนคือต้องบอกว่าประชาชนถ้าไม่จำเป็นคงไม่อยากทำผิดกฎหมายหรอกถูกป่ะก็อาจจะมีคนมักง่ายส่วนหนึ่งนะแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นปัญหาเงี้ยหรือว่าก็ทำต่อๆกันมาถ้าเกิดเราช่วยดูเรื่องกายภาพด้วยปรับปรุงด้วยเนี่ยให้เขามีความลำบากน้อยลงในการทำตามกฎหมายเนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนก็จะ มีแรงจูงใจแล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องปัญหาจราจรด้วยไงคือแทนที่ต้องไปขับรถวนอีกหลายกิโลถ้าเราเจาะให้เหมาะ ก็อาจจะทำให้เขาลดลดการเดินทางได้แต่อย่างไรก็ตาม อุปสรรคต่างๆทั้งสิ้นทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างในการทำผิดกฎหมายไม่มันรับไม่ได้นะจะจะอ้างว่าต้องไปกลับรถสามกิโลเลยขับบนฟุตบาทอย่างเงี้ยไม่มีอ้างไม่ได้เพราะมันก็ถือว่าเป็นกายภาพที่ต้องแต่ขณะเดียวกันเราต้องไปปรับปรุงกายภาพให้ดีขึ้นด้วย
หลายคนเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมคนใช้มอเตอร์ไซค์ขี่บนทางเท้าไม่ได้ หลายคนอาจจะคิดอย่างนี้ว่าเอ๊ะทำไมเราใช้ร่วมไม่ไม่ได้
คือจริงแล้วเนี่ยถ้าผมมองนะถ้าเกิดจำเป็นจริงอะจูงได้ ถ้าคุณจำเป็นจริงคุณอยากจะคุณอยากจะลัดนะคือถ้าเกิดจำเป็นจริงเนี่ยผมว่าจูงไม่ผิดนะจูงจูงไม่ผิดก็คือเหมือนกับจูงรถไปอ่ะมันถ้าเกิดคุณอยากจะเร็วคุณอาจจะจูงจูงไปได้ถูกไหมเหมือนอย่างคือยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันเองก็ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ที่มีมีตั้งอยู่บนทางเท้าซึ่งมันกำหนดมาก่อนหน้านี้นะ น่าจะมีอยู่กี่กี่ร้อยวินจำไม่ได้เหมือนกันนะ เป็นเป็นพันวินอ่ะที่อยู่บนทางเท้าซึ่งเราก็เน้นว่าถ้าเกิดอยู่บนทางเท้าเนี่ยขออย่าให้ขับขึ้นมาคุณจะรับผู้โดยสารคุณก็จูงลงไปแล้วก็ไปขึ้นตรงถนนอย่างผมไม่นั่งวินมอเตอร์ไซค์บ่อยผมก็บอกแล้วถ้าเกิดผมนั่งวินที่เขาตั้งอยู่บนทางเท้าเนี่ยขอให้จูงลงมาแล้วเราก็จะขึ้นข้างล่างเราจะไม่นั่งรถบนทางเท้างั้นผู้โดยสารเองก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยไงไม่ใช่ผู้โดยสารก็ขึ้นไปคล่อมตั้งแต่อยู่บนทางเท้าเลยให้ขับลงมาอย่างเงี้ยงั้นเราก็ลงเราก็รอให้เขาเดินลงมาให้เขาจูงลงมาเพราะจูงมันก็ไม่อันตรายในแง่ทั้งน้ำหนักที่กดในแง่ของความปลอดภัยของคนที่เดินมันก็คล้ายจูงจักรยานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะมองปรากฏการณ์ยังไงคะพอทดลองนำร่องไปเราเห็นแบบภาพ
ดีนะโหเห็นถึงกลืนเลยว่าใครอยู่ที่ไหนบริษัทอะไรเงี้ยผมว่ามันละเอียดดีนะแล้วเนี่ยคือมันคือพลังของเทคโนโลยีถูกไหมแต่ว่าเนี่ยคือการเปลี่ยนเมือง
แต่ละกลุ่มแต่
หมายความว่า Smart City เนี่ยนี่คือหนึ่งส่วนหนึ่งของ Smart City ถูกไหมคือเอาข้อมูลมาปรับปรุงพฤติกรรม ให้ดีขึ้นอันนี้คือหัวใจของ Smart City เลย Smart City ไม่ต้องหรูหราอะไรมากอ่ะเอาเทคโนโลยี มาปรับปรุงพฤติกรรมสร้างประสิทธิภาพให้เมือง นะยกอย่างเช่นหลอดไฟ แอล อี ดี ที่ติดตั้งไปแล้วก็เป็นการทำ Smart City เลย แอล อี ดี ที่ติดตั้งไปแล้วสามารถเป็น node ที่ส่งข้อมูลได้ด้วยถูกไหมการติดตั้ง ซี ซี ที วี ที่ฉลาดนะ เป็น Smart City ถ้า ซี ซี ที วี ที่ ไม่มีใครใช้ประโยชน์อะไรอะตั้งไว้อย่างนั้นอะอันนี้ก็ไม่ใช่ Smart City แต่พอเราเอาโปรแกรมเข้าไปจับกล้องมันก็ฉลาดขึ้น อันนี้คือการปรับกรุงเทพให้เป็น Smart City
มีแนวโน้มจะเอา ระบบ เอ ไอ ไปลิงก์กับกล้องตำรวจไหมคะกล้องจราจร
แน่นอนเลย แล้วต่อไปเนี่ยอันหนึ่งที่ต้องทำต่อก็คือเรื่อง face recognition คือการการจำหน้าแต่ไม่ใช่เพื่อ privacy อะไรเป็นเพื่ออาชญากรรมถูกไหมเช่น เกิดมีคนวิ่งราวของปุ๊บกล้องจับได้ รู้เลยว่าไปขึ้น บี ที เอส ที่ไหน ไปลงที่ไหน track หาต้นทางได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอ่านป้ายทะเบียนได้ปุ๊บ step ต่อไปคือทำ face recognition ไหมทำร่วมกับตำรวจตำรวจเขามีอยู่แล้วเรื่อง safe safe zone
Smart Safety Zone
smart safety zone ซึ่งสามารถอ่านใบหน้าได้ ถ้าเราขยายผลเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะที่เรารู้เลยว่าคนนี้เป็นมีหมายหมายจับอยู่เข้ามาในพื้นที่เป็นคนที่มีประวัติอะไรเงี้ยก็สามารถให้เราสร้างความปลอดภัยได้มากขึ้น แล้วต่อไปใช้เรื่องเก็บทิ้งขยะก็ได้ว่าคนไหนทิ้งขยะเอ่อเลอะเทอะเราถ่ายรูป แล้วก็มีข้อมูลก็อาจจะช่วยปรับพฤติกรรมให้ได้มากขึ้น ผมว่าคล้ายๆกับตาวิเศษอ่ะแต่ก่อนเรามีตาวิเศษเห็นหน้า แต่ที่ตาวิเศษตัวจริงแล้วนะแต่ก่อนตาวิเศษคือให้เรานึกระลึกในใจปัจจุบันเนี่ยตาวิเศษเห็นจริงๆ คือเห็นแล้วว่าคุณขับบนทางเท้า แล้วไม่ใช่คุณเห็นนะ เดี๋ยวเจ้านายคุณจะรู้ด้วยบริษัทคุณจะรู้ด้วย อันนี้ก็ต้องฝากเลยนะว่า ค่าปรับสองพันอาจจะไม่เยอะ แต่เงินเดือนที่ได้จากบริษัทเนี่ยใช่ไหมเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็ดีมันมันเนี่ยมันมีแรงจูงใจด้วยว่าเอ้ยต้องทำแล้วว่าบางทีเราใส่เสื้อ เราไม่ใช่ในนามบุคคลแล้วในนามบริษัทละเพราะฉะนั้นมันก็ต้องการรับผิดชอบร่วมกัน ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ